เมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศาลเจ้าพระหยกขาวได้จัดพิธีเปิดศาลอย่างเป็นทางการ โดยได้รับเกียรติจากพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ ประธานองคมนตรีเป็นประธาน พร้อมด้วยนายนฤทธิ์นิรามัยวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร ประธานร่วม นายณรงค์ศักดิ์ พุทธพรมงคล ประธานหอการค้าไทยจีน ดร.แสงชัย โสตถีวรกุล นายกสมาคมส่งเสริมและพัฒนาการศึกษาจังหวัดสมุทรสาคร ผู้รับใบอนุญาตโรงเรียนสามชัยวิเทศศึกษา ประธานผู้จัดงาน อีกทั้งผู้แทนองค์กรชาวจีน ผู้แทนหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน และแขกผู้มีเกียรติจำนวนมากเข้าร่วมค่ะ โดยในช่วงเช้าก่อนที่จะมีพิธีเปิดนั้นได้เป็นพิธีการทางพระพุทธศาสนาโดยมีพระเทพสาครมุนีที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค สิบสี่ เจ้าอาวาสวัดเจษฎารามพระอารามหลวงเป็นประธานสงฆ์ ร่วมด้วยพระราชวัตรสาครคณีเจ้าคณะจังหวัดสมุทรสาคร เจ้าอาวาสวัดหลักศรีราชสโมสร และคณะสงฆ์จากวัดต่างๆค่ะ เสร็จจากพิธีสงฆ์ไทยนะคะ จึงเข้าสู่พิธีเปิดศาลที่เริ่มด้วยจากการกล่าวถึงความเป็นมาของศาลเจ้าพระหยกขาว และความศักดิ์สิทธิ์ของเทวรูปต่างๆในศาลเจ้านี้ค่ะจากนั้นพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีประธานในพิธีนะคะ และนายนฤทธิ์นิรามัยวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครประธานร่วม พร้อมด้วยแขกผู้มีเกียรติจึงได้ร่วมกันเปิดแพรคุมป้ายศาลเจ้าพระหยกขาว พร้อมกับการแสดงสิงโตมังกร ร่วมเฉลิมฉลองเอาฤกษ์เอาชัยค่ะ จากนั้นจึงเป็นการรับมอบเงินบริจาค พร้อมมอบของที่ระลึก และใบประกาศเกียรติคุณให้กับผู้บริจาคเงินในครั้งนี้ค่ะ สำหรับการเปิดศาลเจ้าพระหยกขาวนั้นได้มีพิธีตั้งแต่วันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่เป็นพิธีทางจีน และการเบิกเนตรเทวรูปศักดิ์สิทธิ์ ส่วนวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นพิธีเจริญพระพุทธมนต์แบบไทย จึงถือว่าเป็นอันครบถ้วนบริบูรณ์แห่งความศักดิ์สิทธิ์ของพิธีการในสองศาสนาค่ะ ศาลเจ้าพระหยกขาวใช้เวลาสร้าง ห้า ปี ได้เริ่มก่อสร้างมาตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงปัจจุบัน บนเนื้อที่ขนาด สาม ไร่ ตั้งอยู่ติดกับโรงเรียนสามชัยวิเทศศึกษา ตำบลบางยะแพรก อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครค่ะ สร้างขึ้นเพื่อส่งเสริมสนับสนุนด้านการศึกษา สาธารณกุศล พร้อมทั้งเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยเชื้อสายจีนและเพื่อความเป็นสิริมงคลของพี่น้องประชาชนที่มาตั้งถิ่นฐานอยู่ในจังหวัดสมุทรสาคร และจังหวัดใกล้เคียงค่ะ ซึ่งได้มาอาศัยอยู่ใต้พระบรมโพธิสมภารและพระบารมีแห่งพระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ จนสามารถก่อร่างสร้างตัวและประสบความสำเร็จ มีความเจริญรุ่งเรืองทางธุรกิจการค้า อยู่ในจังหวัดสมุทรสาคร และในประเทศไทยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ดร.แสงชัย โสตถีวรกุล นายกสมาคมส่งเสริมและพัฒนาการศึกษาจังหวัดสมุทรสาครได้กล่าวต่อว่าเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วตนเองและคณะกรรมการสมาคมส่งเสริมและพัฒนาการศึกษาจังหวัดสมุทรสาครได้ริเริ่มก่อตั้งโรงเรียนสามชัยวิเทศศึกษาจนสำเร็จมีชื่อเสียงและได้จัดงานฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปีไปเมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยเหตุผลที่โรงเรียนสามชัยวิเทศศึกษาเป็นโรงเรียนที่ก่อตั้งโดยสมาคมไม่มีผู้ใดเป็นเจ้าของดังนั้นนะคะการที่จะให้โรงเรียนดำรงอยู่ได้อย่างถาวรจึงควรมีผู้สนับสนุนไม่ว่าจะเป็นบุคคลหรือหน่วยงานที่เป็นสาธารณกุศลด้วยเหตุผลดังกล่าวค่ะความคิดริเริ่มก่อสร้างศาลเจ้าจึงเกิดขึ้น ภายในศาลเจ้าพระหยกขาวเป็นที่ประดิษฐานองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมหยกขาวแกะสลักขนาดความสูง สามจุดสอง เมตรเป็นองค์ประธานและองค์ไต้ฮงกงโจซือหยกขาวแกะสลักน้ำหนัก ห้าสิบ ตันสูง สี่จุดสอง เมตรนับเป็นองค์ไต้ฮงกงหยกขาวที่ขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยและด้วยเหตุที่กล่าวมานี้นะคะจึงเป็นที่มาของชื่อศาลเจ้าพระหยกขาวซึ่งการก่อสร้างศาลเจ้าพระหยกขาวใช้งบประมาณในการก่อสร้างจากผู้มีจิตศรัทธาทั้งสิ้นส่วนองค์พระหยกขาวภายในศาลเจ้าอีก สิบเก้า องค์ได้รับมอบจากนายอุทิศชัยลือกิจค่ะ ศาลเจ้าพระหยกขาวถือเป็นสถาปัตยกรรมจีนที่มีความงดงามอย่างยิ่งด้วยภาพฝาผนังรวมถึงบริเวณหรือองค์ประกอบต่างๆของศาลเจ้าทุกส่วนล้วนมีความหมายมีความเป็นมาที่น่าศึกษาเรียนรู้และจดจำจึงเป็นสัญลักษณ์แห่งวัฒนธรรมที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรสาครค่ะให้ประชาชนในจังหวัดสมุทรสาครในท้องถิ่นอื่นๆทั้งในประเทศและต่างประเทศมาสักการะตลอดจนเป็นแหล่งท่องเที่ยวและแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญของจังหวัดสมุทรสาครต่อไปค่ะ
สนับสนุนโดย ซี เค View ท้าพิสูจน์ บ้านสวยทำเลดีราคาถูก เข้าชมโครงการ ซี เค View Group ทุกสาขา